อาจจะไม่มีการกลั่นกรองในการทำอะไรบางอย่างของเขา
คือผมผมเท่าที่เคยติดตามเนี่ยฟุตบอลทั่วไปเนี่ยนะ
ครับ
ถ้ามีปัญหากับในสนามอ่ะคือปาลงไปถูกไหมฮะอย่างมากที่สุดก็คือกลัวไปในสนาม
ครับ
แต่นี่ไม่เคยเห็นวิ่งเข้าไปหาฝั่งตรงข้ามนี่ไม่บ่อยเลยที่เกิดขึ้นเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาผมว่า อยู่ดีๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเข้าไปเลย
ฮะ
ใช่ไหม ผมไม่ใช่คนเสียสตินะพี่
เออ
ที่อยู่ดีแบบโอ้โหผมเดินเข้าไปตีเขามันไม่ใช่
ฮะเออ
มันมีปัจจัยหลายอย่างมันมีสาเหตุหลายอย่าง
เออ
หลายๆคนก็คงคงดูแล้วแต่ว่าวันนี้เราถูกพิพากษาไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโดยสังคม
อืม ฮะ อืม
แต่ผมถามว่าอย่างน้องตั้งข้อสังเกตมาเนี่ย คือมันไม่ได้เกิดจากเรา มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง
อืม
ผู้ดูแลเองเอ่อคนจัดเอง
อืม
นะครับผมถามว่า ทำดูแลตรงเนี้ย
เออ
อ่า
ก็คือเรื่องการจัดที่นั่ง
ครับ
การจัดรั้ว
ถูกต้อง
ใช่ครับ
การดูแลความปลอดภัย
เป็นองค์เป็นองค์ประกอบหนึ่ง
ถูกต้องเป็น
เอา
ใน
องค์ประกอบเป็นองค์ประกอบ
เป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ไม่ใช่เรื่องหลักคือต่อให้นั่งติดกันถ้าไม่ก่อไม่มีเรื่องก็ไม่มีเรื่องถูกไหมฮะ
แต่ผมว่าไม่แน่ครับ
ใช่
ผมผมจะ
แต่ก็ไม่ไม่ไม่แน่
คือผมถ้าผมกับพี่นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งถึงสองชั่วโมงแล้วนั่งมองหน้ากันบางทีเราอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันแต่โดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรกันผิดเลยนะ
เออเอาวงอาวุธเข้าไปได้ยังไงพลุเพลอ
นี่แหละครับ
ถ้าถ้าถามถ้าถามว่าอาวุธเข้าได้ยังไงก็คือว่าในวันที่ผมไปยืนเอาตั๋วเข้าไปให้เขาเนี่ย
เพราะว่าฝ่ายพี่
ฮะ
ผมจะเห็นเนี่ยช่องเนี่ยเต็มเลย
เออช่องตรวจอาวุธถูกไหมฮะ
เต็มเลย ช่องตรวจมีแค่ช่องเดียวครับแต่หลังจากนั้นหน้าต่างเนี่ยจะมีลูกกรงเต็มหมดเลย
ฮะ อ่าก็คือมีรูสนามศุภเนี่ยมีรูให้จอด
ใช่ครับ ใช่ครับที่ผมเห็นเวลาผมแลกตั๋วเข้าไป
ใช่ครับ
อ่าแล้วยังไงฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเข้ามาได้ไงแต่ผมเห็นช่องนั้นเต็มเลย
เออทางนี้ว่าไงฮะ
ก็ ถ้าถามว่าเอ้ยมีขวดน้ำได้ยังไง
เออ
มีพูพูดอกหนึ่งไม่ใช่เล็กๆนะพี่
ฮะ
ที่ตุ้มตามตุ้มตามมันไม่ใช่ดอกเล็กๆนะ
ฮะ
ผมถามว่าปล่อยจากการแข่งขัน ปล่อยเข้าไปได้ไงออแกไนซ์
เออ
แล้วไอแนวตะเข็บเนี่ย มันน่าจะเป็นแนวที่มันเดือดที่สุดแต่กลับส่งสหมาตั้งสี่คน
เออ คือสี่คน
โอ้ตั้งสี่คน
ตลอดแนวตั้งแต่อัฒจันทร์สนามคบเพลิงตั้งแต่ตั้งตั้งแนวลงมา
ตั้งสี่คน
เออ
ที่เหลือไปคุ้มกัน ขอบสนามผมก็ไม่รู้ว่ามัน
เออไม่แต่คนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมกองเชียร์ไม่ควบคุมกันเองว่าอย่าเอาพลุมาเอาเข้ามาก็อย่าจุดใครจุดคนแรกเดินเข้าไปควบคุมดูแลทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
บอกครับบอกครับ
คุณสรยุทธ์ว่าคนในสนามเท่าไหร่กองเชียร์ท่าเรือ
สักแปดพันตะกี้บอกใช่ไหมคือมากกว่าเมืองทองประมาณสามเท่า
แปดพันแปดพันใช่ไหมครับแปดพันผมถามว่าพวกผมเนี่ยสักกี่คนที่ต้องดูแลตรงนั้น
อ่า อ่า
ดูแลแล้วครับ ดูแลแล้วเราทำเต็มที่แล้วตรงนั้น
ฮะ อ่า
คนที่เขาฟังเราเขาก็จะนั่งลงไม่ไม่ไปทำอะไรแต่คนที่เขามีอารมณ์ร่วมและเขาไม่ได้ฟังเรา
อ่า ฮะ อืม
เขาก็จะทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำลงไปในวันนั้น
เออ
ผมก็คือควบคุมได้ในสิ่งที่พวกผมสามารถควบคุมได้
ควบคุมได้
เพราะฉะนั้นกำลังบอกว่าการจัดการแข่งขันก็มีส่วนสำคัญ
ครับ
ถูกต้องครับ
ที่จะป้องกัน
สำคัญมาก
ใช่ครับ
ผมมันเป็นข้อสังเกตที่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 ผมมองในในวันนั้นในเรื่องที่มันเกิดขึ้น
เออ
สำคัญมาก
ที่ปรากฏในภาพที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยถามตรงๆอ่ะ เชียร์มาสี่สิบปีเห็นภาพที่เอาละมันก็ไม่ได้เป็นภาพทั้งหมดแน่แต่ภาพที่ปรากฏออกมาที่ไปรุมทำร้ายเขาเนี่ยเป็นสิบสิบคนไปกระทืบไปชกไปอะไรเนี่ยรู้สึกยังไง
ก็ก็เสียใจอะค่ะ
อืม
ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะแต่ณตรงนั้นน่ะคือ ไม่เห็นตอนที่ว่า ที่เขาก่อเหตุกันอะ
อืม
มามาได้ยินก็ตอนที่เมื่อเด็กบอกว่าเร็ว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 พวกเราโดนลุมพวกเราโดนลุม
อืม
ก็คือพอเด็กจะลงไปพี่ก็พยายามดึงว่าอย่าลงอย่าลงอย่าลงเราก็จะเราห้ามเด็กของเราว่าไม่ให้ลง
ใครโดนลุม
ก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาบอกว่าทางเด็กทางเหมือนเขาทางทางทางท่าเรือโดนลุม
มีเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะคือตอนแรกเลยค่ะเพราะเด็กเขาเห็นทางนู้นลุมกันอยู่ใช่ไหมคะแต่ไม่รู้ว่าใครลุมใครใช่ไหมคะตอนนี้เด็กที่อยู่ข้างบนอ่ะเขาก็วิ่งลงมาตรงที่พี่ยืนอยู่
ฮะ อืม อืม
เขาก็บอกเร็วเร็วเร็วพวกเราโดนลุมโดนลุมเขาก็วิ่งกันไปแต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนลุมใครตอนนั้นเราไม่เห็นไงคะ
อ่า อ๋อก็คือคนที่อยู่หลังๆเนี่ยเหมือนกับมีเสียงบอกว่า
ช่วงนั้น ใช่ค่ะ
พวกเราโดนลุมคือท่าเรือโดนลุมก็จะวิ่งเข้าไปช่วย
ใช่ค่ะใช่
มี
คือ
ค่ะ
คนตะโกน
การเข้าใจผิดกัน
มีคนตะโกนลงมา
ใช่ค่ะมีคนตะโกนมาว่าว่าโดนลุมเราเรา
อ่า มันมันมีอย่างนี้นะฮะไอ้ช่วงแนวตะเข็บที่ผมบอก
ฮะ
ถ้าไปดูในสนามศุภชลาศัยเนี่ย
ฮะ
ไอ้ประตูสิบสามเนี่ย จริงๆการท่าเรือเนี่ยต้องหยุดตั้งแต่ประตูสิบสอง
ฮะ
ประตูสิบสองเนี่ย เขาปล่อยมาจนแน่น
อืม
แน่นปุ๊บเราผมก็มองผมอยู่ตรงตะเข็บพอดีเลยตรงที่มีเรื่องตรงที่เขาพังรั้วเนี่ย
อืม ฮะ
เฮ้ยมันแน่นเขาประสานงานกันมาว่าเฮ้ย
อืม
ช่วยหน่อย
ฮะ
ช่วยลงไปบอกหน่อยให้เปิดประตูอื่น
อืม ฮะ
แล้วมาเปิดตอนหลังแล้วบอลเพิ่งบอลเริ่มเตะไปแล้วอ่ะ
อืม
คนเขาก็อยากดูบอล
ฮะ
เขาก็ไม่อยากจะย้ายที่นั่ง
อืมอืมอืม
แล้วเขาก็เลยเปิดประตูสิบสามให้แฟนบอลการท่าเรือกับแฟนบอลเมืองทองมานั่งรวมกัน
อืม แล้วก็กระทบกระทั่งอย่างนั้น
มันแน่นอนอยู่แล้ว
นะฮะอ่ะอันนี้อันนี้เหตุการณ์หนึ่งนะฮะทั้งหมดเนี่ยพวกคุณรู้จักไหมที่ไปมอบตัวเนี่ยที่ก่อเหตุในภาพรู้จัก
รู้จักครับรู้จัก
รู้จักนะฮะ
รู้จัก
เมื่อวานนี้มันมีเหตุอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สนามแพทย์ของเราถูกไหมฮะ
ครับ
ครับ
นะก็คือห้าหกคนเนี่ยถามว่าวันนี้ได้ไหมครับที่มาแสดงตัวจะไปมอบตัว
ใช่ครับ
แล้วก็เดินลงมาเมื่อวานนี้ห้าคน
ครับ
ครับ
ท่ามกลางเสียงปรบมือของพวกคุณ นะฮะผู้จัดการทีมก็บอกว่าพรุ่งนี้ไปมอบตัว ที่แล้วมาให้อภัย จากนี้ไปถ้าติดคุกจะไปประกันตัวด้วย อันนี้เข้าใจในหมู่ของพวกคุณแต่ว่าภาพที่ปรากฏออกมามันยิ่งไปทำให้เกิดยิ่งมีปัญหาไหม
ไม่แต่วันนี้ผมผมดีใจอยู่อย่าง
ฮะ
ผมคุยกับ ผมคุยกันที่สน.ปทุมวัน
ครับ
ได้ยินมาคำหนึ่งว่า ต่อไปนี้จะไม่ทำอีกแล้ว
อืม
น่าดีใจกว่า
ฮะ
ต่อไปนี้จะไม่ทำอีกแล้ว
เออตอนนี้ยังไม่ทำ
ต่อไปนี้จะไม่ทำอีกแล้ว
อืมไม่ไม่มันเหมือนกับคนที่ไปก่อเรื่องที่ถ้าเป็นในต่างประเทศเขาจะห้ามเข้านะฮะ
ครับ
จากที่ไปห้ามเข้าสนาม
แน่นอนครับ
ก็ต้องต้องต้องมีมาตรการ
ที่ก่อ
ต้องมี
ต้องมี
เรื่องเนี่ย
มาตรการครับ
มาตรการ
แต่ว่าเหมือนกับว่าพวกคุณยกย่องคนเหล่านี้ลงมาเมื่อวานนี้บนภาพมันเป็นอย่างนั้นไหม
ยกย่องครับเพราะว่าผิดแล้วยอมรับผิด
ผิดแล้วยอมรับผิด
เราคือลูกผู้ชายเขาคือลูกผู้ชายคนหนึ่งผิดแล้วยอมรับผิดไง
คือยกย่องในมุมนี้
ครับ
ถูกต้อง
แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่ลงโทษพวกเขา
ใช่ครับ
ลงโทษอยู่แล้วครับทางสโมสรมีมาตรการลงโทษ
ต้องมีมาตรการลงโทษต้องมีมาตรการลงโทษ
ณ
พวกเขาแน่นอนอยู่แล้ว
ณวันนี้ณวันนี้สิ่งที่เขาโดนนะ
อืม
กฎหมายอาญาโดนแล้ว
ฮะ
แล้วก็ ไหนจะทางสมาคม
อืม
แล้วไหนจะทาง
อืม
การท่าเรือไทยเองเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวต้องออกมาตรการลงโทษพวกเขาเนี่ย
อืม
ยังไม่พออีกฮะ
อืม
จะเอาอะไรอีกจะให้เขา
อย่าง อย่างแมตช์ เอ เอฟ ซี พรุ่งนี้พวกเราก็
อืม
พวกเราก็
พวก
ไม่ได้ไป
เขา
รับโทษ
เราก็ไปมา
ยืนยันแล้วอุทธรณ์ไม่ได้ผลนะฮะ
ใช่ครับ พวก
ครับ
ครับผม
เรารับ
ยืนยันแล้วครับ
รับทราบแล้วครับ
โทษไปเรียบร้อยแล้วครับ
เราก็รับทราบเราก็ยอมรับ
ก็คือเรายินดีรับรับโทษตรงนั้น
ทีนี้ต่อไปนี้จะไม่ให้เกิดขึ้นยังไง
ตอนนี้จะ
ในฐานะประธานกองเชียร์
หลังทันทีที่ไม่มีเรื่องขึ้นมา ทางพวกเราทางพวกพี่ๆแล้วก็ทาง ผู้ใหญ่ เห็นความสำคัญ
อืม
เห็นความสำคัญเรื่องนี้เลย ตอนนี้เราจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาจริงๆจังๆ
อืม อืม
ทำงานกันจริงๆจังๆแล้วก็จะเริ่มออกมาตรการว่าใครปาใครด่าใครอะไร
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยๆทำไปครับ
อืมคือภาพที่กองเชียร์แหละกองเชียร์เนี่ยนะฮะคลองเตยอาร์มี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันดุนะ
ครับ
ดูครับ
ดุเดือดเวลาไปไหนมาไหนไปชนะไปแพ้อะไรยังไงกลับมาเดินออกมานอกสนามดูคือด้านหนึ่งดูรักกันถูกไหมฮะ
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งมันก็ดูดุนะ
จริง พี่พูดเหมือนผมเป็นกองโจรเลย
มัน มันมันเป็นตัวตนของเรา
อืม เอาพูดกันตรงๆเป็นตัวตน
ใช่มันเป็นตัวตนของเรา
ตัวเรื่องของเรา
อืม
ดุแต่ผมว่าก็ดุในเกม
อืม
และสิ่งที่ดีๆที่ผมทำมาทั้งปีอย่างไปเตะบอลแฟนคลับหรือว่าทีมเยือนมาเยือนเราแล้วเราก็ไปตีกองส่งหลังเลิกหลังเลิกการแข่งขันแล้วเราก็
เอ่อ
เอาแน่นอนคือเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นเนี่ยสิ่งที่พวกคุณทำมาแทบเป็นแทบตายเอาเด็กในชุมชนมาเล่นกีฬาให้หนีอยากใจเสพติดอะไรพวกนี้เนี่ยพวกคุณทำมาถูกไหมฮะแต่พอมาเกิดเรื่องอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่คุณทำมามันชัดเจนว่ามันถูกทำลายหมดเลยเพราะภาพมันมาชัดเรื่องพวกนี้
ไปตีกองส่งบนสวนบ้าน ใช่ ไม่เป็นไรเราก็มาเริ่มกันใหม่
อืม
นกฟินิกซ์ตายแล้วเป็นขี้เถ้าแล้วแต่เราสามารถฟื้นจากเถ้าถ่านตรงนั้นขึ้นมาได้
อืมอืม
ถ้าเรามีโอกาส
สุดท้ายเนี่ยสั้นๆจะพูดอะไรกับกองเชียร์เมืองทองถ้าเขาดูอยู่
ขอโทษจริงๆครับ ยกมือขอโทษเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
อืม
แล้ว ครั้งนี้ขอให้เป็นผิดครั้งสุดท้าย
อืม
ของ แฟนบอลการท่าเรือไทย เอฟ ซี
อืม
และนี่จะเป็นผมจะยืนยัน จะยืนยันเลยว่าจะไม่มีทีมเยือนทีมไหน เข้ามาในสนามแพท
อืม
หรือเจอกับการท่าเรือไทย เอฟ ซี ที่ไหน
อืม
และจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ ผมขอเลยขอให้เป็นผิดครั้งสุดท้าย
ครับ
ผมขอเลย
ครับแล้วก็มาเยือนสนามแพทได้อย่างสบายใจ
ครับ
สบายใจครับ
สบายใจ
สนามเหย้าของพวกคุณเนี่ยนะ
ครับ
ครับผม
นะฮะเอาละครับและนี่คือเจาะข่าวเด่นวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะขอให้โชคดีครับอย่างน้อยก็ไปแสดงตัวตนและความ รู้สึกตรงนี้เนี่ยนะครับคุณภาสิทธิ์คุณปาลพีครับสวัสดีครับ